สวัสดีครับ เดชญ่าชาแนล พบพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมา กินตำกุ้งกับปลาหมึกใส่กันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันยามมื้อแลงคือเก่าพี่น้อง เนี่ยกินกับมะระขี้นกพี่น้อง แล้วก็สิมีผักกรอบๆ พี่น้อง มา มาพี่น้องมา ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแซ่บๆ นำกัน เนี่ยตำปลาหมึกใส่กับกุ้งพี่น้อง ใส่คู่กันเลย <laughs> ดูเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลแซ่บๆ นำกัน <laughs> ขมอำลำคือเก่าพี่น้อง <coughs> นี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก แนวที่มักกินนี่แซ่บเบิดซุอย่างพี่น้อง บ่มีว่าบ่แซ่บ ลวกปลาหมึกแล้วก็ตำใส่พี่น้อง เข้ากันดี อยากให้มันกรอบพี่น้อง เอาไปแช่น้ำโซดาไว้ ก็แช่ตู้เย็นเนี่ยสัก 10 นาทีแล้วมาตำพี่น้อง ลวกแล้วตำ โอ้ กรอบดีขนาด เผ็ดจวดจาดดีคือกันพี่น้อง กรุบกรุบดีคือเก่าพี่น้อง หนวดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนวดพี่น้อง หนวดนี่ต้องสองคำพี่น้อง ว้าย หนวด ใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้อง กรุบๆ ดีขนาดนี้ โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง อ่ะ พี่น้องท่านใดได้เบิ่งได้ชม อยากให้กำลังใจก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามไปทางช่องเดชญ่าชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ